สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่แมตช์จำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นัดที่ ยี่สิบสอง ครับ คู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาครับผม คู่นี้แข่งจริงวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ โดยมีผมลุงเหน่งซัดเต็มข้อให้เสียงบรรยายภาษาไทยครับผม แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัด มี สี่สิบสาม แต้ม รั้งอันดับที่ สอง ของตารางครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Cheers.
แข่ง ยี่สิบเอ็ดนัด
Good luck.
มี สามสิบสอง แต้มครับ รั้งอันดับที่ เจ็ด ของตาราง
Good luck. Good luck.
นัดนี้ครับ สาม แต้มมีความสำคัญของทั้งสองทีมครับ
Good game. Have a great game. Thanks. Good game. Thanks.
สถิติของทั้งสองทีมที่เจอกันครับ
Cheers. Good luck.
ห้า นัดหลังสุดผลปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เอาชนะไป สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แล้วก็แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป สอง นัดครับ มาดูทางด้าน line up ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง ครับ โค้ชใหม่ก็ดาร์เรนเฟลเชอร์ครับ มาแทน โค้ชเก่าที่เพิ่งโดนไล่ออกไปครับ สามตัวรุกก็จะมีเอมูโม กุนย่า แล้วก็มูโน่ครับ กูน่าจะเป็นเบนจามินเชสโก้ครับ แล้วก็มาดูทางด้าน line up ของ แมนซิตี้ครับ มาในระบบ สี่สามสาม ครับ สามตัวรุกก็จะเป็นซีวา โดกู แล้วก็ฮาแลนด์ครับ การจัดตัวผู้เล่นครับ อ้างอิงมาจากนัดที่แล้วครับ นัดที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ กรรมการเป่านกหวีดเริ่มเคลียร์ครับ แมนยูในชุดสีแดง บุกจากซ้ายไปขวาครับ แล้วก็แมนซิตี้ในชุดสีเทาเขียวครับ บุกจากขวาไปซ้ายครับผม นัดที่แล้วแมนยูก็บุกไปเสมอกับเบอร์ลี่มาครับ สองประตูสอง แล้วก็แมนซิตี้เปิดบ้านเสมอกับทางด้านของไบรตันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ในบอลถ้วย เอฟ เอ ครับครับ แมนซิตี้ก็ชนะไป สิบ ประตูต่อหนึ่งครับ ชนะให้กับทางด้านของเอ็กเซเตอร์ครับ
Great shape from them.
โอ้โห ทีมเอ็กเซเตอร์นี่ก็เขามาเล่นบอลหรือเขามายืนดูข้อคนอื่นเล่นบอลก็ไม่รู้ครับ <laughs> หยอกหยอกคาซิมิโร่ให้เชโก้ไป ขึ้นหลังให้อูกาเต้ อูกาเต้ส่งติดกวาดิโอ บอลไปถึงฮาแลนด์ครับ ฮาแลนด์ลากไป ลากตัดสนามมา ส่งขึ้นหลัง ฮาแลนด์ เล่นชิงกับไปให้โดกูไปที่อาเอเก้ส่งก็ติดเฮเว่นครับ ดาโล ให้อูกาเต้ไปที่กุนย่ามาที่เชตโก้ครับเชตโก้ฝากบอลให้กุนย่าไปวิ่งนำทางออกไป กุนย่า ล็อกอยู่ให้บูโน่บูโน่สับหลอก ให้เชตโก้เชตโก้พลิกลูกนี้ได้โอ้ คือหลังไปให้กุนย่ามาที่โอ้โหกาเซมิโร่ออกไปแล้วครับ ยังเล่นอยู่หน้าปากประตูของ mancity ส่งก็ติดโฟเดนแล้วครับกาซิมิโร่ลูกนี้ เป็นบอลโต้กลับของ mancity มาที่ฮาแลนด์ให้โดกูโดกูมาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์ส่งทะลุช่องมาติด อูกาเต้ครับไปที่มาร์ติเนสมาร์ติเนสให้กุนย่าออกไปกุนย่าส่งขึ้นหลังก็ติดแล้วโอ้โห แหมมาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์ลากขึ้นไปก่อนเลยครับ ส่งก็ติดดาโล บูโน่ให้เอมเบอร์โมมา ลากยาวขึ้นมาเอมเบอร์โมยังไปต่อได้ ล็อกหลบไป ให้เชดโก้เชดโก้ล็อกลูกนี้ก็ติดแล้วครับ ออกบอลมาที่แบโนซินวาซินวาลากไปติดมาร์ติเนสให้เชดโก้ไปเชดโก้ก็ จะไปเองก็ติดแล้วครับ โฟเดนเอาบอลไปให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ออกช่องขวามาให้ซินวาทำชิ่งกับฮาแลนด์ ฮาแลนด์ตบกลับคืนให้โฟเดน เข้ากลางไม้ไรเดอร์โอ้โหจะออกไปให้อาเก้แต่ก็ ติดครับบอลยาวขึ้นมาแมนยู บูโน่ออกบอลให้ เอ็มบูโมลูกนี้ลากขึ้นไปเลยครับ ลากหลุดขึ้นไป ปาดเข้ามาโอ้โหเชนโก้กับบอลลูกนี้ก็เป็นประตูขึ้นนำเลยครับโอ้โห เบนจามินเชนโก้ tap in ลูกนี้เข้าไปโอ้โห แม่ต้องชมแล้วครับ เอ็มบูโมลากขึ้นไปลูกนี้ tap ส่งมา tap in ลูกนี้โหยิงมุมแคบเลยครับ เชนโก้ ลูกนี้ไม่เหลือครับ <laughs> เป็นลูกไฟเลยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำ mancity ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จากเบนจามินเชนโก้ ยิงต่อเนื่องกันเลยครับเชนโก้ นัดที่แล้วก็ น่าจะได้เป็นฮีโร่ครับแต่ก็โดนตีเสมอท้ายเกมครับ เกือบได้เป็นฮีโร่ไปแล้ว เหมาคนเดียวสองประตูครับนัดที่ไปเสมอกับเบอร์ลี่ นัดนั้นน่าชนะด้วยครับแต่ว่าก็ทำได้เพียงแค่เสมอครับ ไป แบ่งแต้มไป สินวาให้นูเนสทะลุช่องออกมาก็ติดชอแล้วครับ แมนยูก็ต่อบอลสั้นๆกัน ให้เฮเวน กาเซมิโร่ขึ้นหลังไป มาร์ติเนสออกมาให้กุนย่า ตบเข้ากลางมา อูกาเต้ เล่นกับชอ ไปที่กุนย่า กุนย่าลากขนานเส้นไป คืนมาที่ชอ ไปที่บูโน่ บูโน่ลากขึ้นไปครับ ขึ้นหลังไปอูกาเต้ อูกาเต้คืนหลังไปก่อนเลยครับ ยังไม่มีช่องเจาะ กุนย่าให้ชอ ชอพลิกมา มาติเนส เล่นกับมาติเนสครับ คืนให้เฮเว่น เฮเว่นก็ได้เป็นตัวจริงต่อเนื่องแล้วครับ ต้องชมน้องครับ กำลังเล่นดีขึ้น ดีวันดีคืนเลยครับ เฮเว่น มาที่ชอ ส่งมาก็มาติดที่นูเนสครับ ให้บอลไปที่ซินวา มาที่โฟเดน แบโนซินวาลากไป รอนูเนสมาเติมได้บอลกระชากขึ้นมา มาที่โฟเดน กอนซาเลส โอ้โห ส่งบอลก็ติดบูโน่ครับ ให้กาเซมิโร่ไป มาที่เชโก้ ออกบอลให้เอมเบอร์โม เอมเบอร์โมก็เพิ่งตกรอบในบอลทีมชาติแล้วครับ ก็ได้ข่าวว่านัดนี้ก็จะมาช่วยแมนยูได้ครับ นัดที่เจอกับแมนซิตี้ผมก็เลยจัดตัวให้เอมเบอร์โมลงไปก่อนแล้วครับ แทนแพทริกดอกูครับ เปิดก็ออกครับลูกนี้ โอ้โห แมนซิตี้เล่นล้นกันไปเองแล้วครับ เอมโมโมพักบอลลงให้เฮเว่น มาที่กาเซมิโร่ต่อบอลให้บูโน่ไปที่กุนย่ากุนย่าเข้ามาเชตโก้ เชตโก้หลอกลูกนี้ก็เลี้ยงกลับมา มาที่กุนย่ากุนย่าชิปออกซ้ายมาออกขวามาที่เอมโมโมเอมโมเข้าไปให้บูโน่ มาที่เอมโมโมไหลมาให้กาเซมิโร่มาที่บูโน่ไปที่เอมโมโมเอมโมโมลากล็อกติดไปเองแล้วครับ บอมยาวขึ้นไปดอนนันว่าเฮเว่นมงได้ ส่งขึ้นหลังไป บอมยาวขึ้นไปนะครับ ชอมงคืนมาให้อูกาเต้ได้ ชอออกบอลมาให้กุนย่า อูกาเต้ส่งพลาดแล้วครับโฟเดนมาที่เบโรซินวาให้ไรเดอร์ไรเดอร์ตบกลับไปโฟเดน โฟเดนให้เบโรโด ไรเดอร์มาที่นิโก้ นิโก้กอนซาเลสลากออกไปก่อนครับ ออกซ้ายมาเอเก้ เอเก้ขึ้นไปให้นิโก้กอนซาเลส มาที่โดกู โดกูไปที่นูเนส มาที่ฮาแลนด์ตบกลับเข้าไปโฟเดนแต่งลูกนี้ออกมาได้ครับตะบันก็โอ้โหเซนเดอร์ลาเมนรับไปได้ super save มาติเน่เห็นท่าไม่ดีบอมยาวขึ้นไป คุณย่าเอาบอลลง ก็เสียบอลไป โฟเดน เข้ากลางไมไรเดอร์ฮาแลนด์ออกไปที่โฟเดน โฟเดนรอเพื่อนเติมมาที่ซินวาซินวาออกมาที่ฮาแลนด์ ฮาแลนด์เข้ามาแล้วก็ลากออกไปก่อน ส่งมาที่ไรเดอร์ไรเดอร์พลิกแต่งออกมาให้อาเก เอเก มาที่โดกูโดกูลากก็ติดแล้วครับโอ้โหเราไปเรามาติดทดเวลาหนึ่งนาที กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำ แมนซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากเบนจามินเชสโก้ ไอ้หน้าหล่อของเรานี่เอง เดี๋ยวไปรับชมครึ่งหลังครับว่าจะเป็นยังไงครับพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียว แป๊บเดียวเดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวมา พบกันครับ เอาละครับครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นแล้วครับแมนซิตี้บุกจากซ้ายมาขวาครับ ได้เคลียร์ก่อน โฟเดน ก็ห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ แมนยูก็แพ้ หนึ่งนัด ชนะหนึ่งนัดแล้วก็เสมอสามนัดครับแมนซิตี้ก็ ชนะ สองนัดแล้วก็เสมอสามนัดนะครับ สถิติก็ใกล้ๆกันครับ แต่แมนซิตี้ทำได้ดีกว่าอยู่เล็กน้อยครับ นัดนี้ก็ ผมคิดว่าแมนซิตี้น่าจะ มาเก็บแต้มถึงบ้านแมนยูได้ครับแต่ก็น่าจะยากอยู่ครับนิดนึง อ่า อันนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นของผมนะครับในการแข่งจริง แต่ว่าจำลองแมตช์นี้ครับมาดูครับความมันจะเป็นยังไง มาชมเกมกันต่อครับ ออกบอลไปมาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์ก็คืนไปไรเดอร์ส มาที่ดอกู ออกไปที่เอเกเอเกให้ดอกูดอกู ส่งคืนหลังให้ไรเดอร์มาที่โฟเดน ไปที่นูเนส มาที่นูเนส แต่งยาวเกินไปแล้วครับ คุณย่าก็ให้บอลเร็วไปที่บูโน่นะครับ บูโน่รอคุณย่าเติมมา ออกซ้ายมามีพื้นที่ลากเข้าไป ลากขึ้นไปก่อนแล้ววนกลับมา ส่งมาที่อูกาเต้เล่นกับคุณย่าเข้ากลางมาเชดโก้เชดโก้ ส่งลูกนี้ก็ไม่ดีครับแต่แก้ตัวมาได้ อูกาเต้มาที่กาซิมิโร่ ล็อกคืนบอลอยู่ครับให้อูกาเต้หมุนวนไปรอบนึงแล้วก็ส่งให้ กาซิมิโร่คุณย่าบอลให้อูกาเต้ เล่นกับอูกาเต้ทะลุช่องมาคุณย่าเปิดมาลูกนี้ โอ้โหไม่มีใครได้มงครับมงคืนไปก็บอมยาวทิ้งไปเลยครับซิตี้ เอเก้ มาที่ดอกูไรเดอร์ฮาแลนด์ ไปที่ดอกู ดอกูคืนให้ไรเดอร์ ออกไปที่เอเก้โดกู ให้ไรเดอร์มาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์เข้ากลางไมกอนซาเลสไปที่ไรเดอร์ เปิดออกขวามา บอลลงได้ให้ นูเนสไปที่ไรเดอร์ ไรเดอร์มาที่ไปซินวาให้โฟเดน ฝากมาที่ซินวา เล่นบอลเร็วมากครับโฟเดนมาที่กอนซาเลสชิปออกขวามา ให้ซินวาซินวาเข้าไปให้โฟเดน ออกมาที่ซินวาซินวาเปิดลูกนี้โอ้โหแย่งกันมงครับ
Substitution for Manchester City. Coming off the pitch,
เปลี่ยนตัวครับแมนยูเอาเฮเวนออกครับแล้วก็เอาแม็ก
number six, Nathan Ake,
ควายลงมาแทน
to be replaced by number sixteen, Rodri.
แมนซิตี้ก็เอาเอเก้ออกแล้วก็ ส่ง เดี๋ยวครับอ่านไม่ทันเปิดยาวไปโฟเดนหม่งได้ลูกนี้ก็โอ้โหเข้ามือ ลาเมนส์แล้วครับ เอาโรดี้เข้ามาแทนแล้วครับ แมนซิตี้ ฟาดิโอทุ่ม
It's a message for Jay Cheatham. Happy birthday, Jay, from all of your friends, including Mike, Trevor, and Brian.
มาที่โรดี้ กอนซาเลสให้โรดี้ อุสนอฟมาเบโรซินวา นิโก้กอนซาเลสให้นูเนส ชิปออก ซ้ายมา กวาดิโอให้โดกู ไปที่ไรเดอร์มาที่ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ล็อกนิดนึงเปิดออกขวามาให้โฟเดน โฟเดนไหล โฟเดนได้บอล ไปที่ไรเดอร์มาที่โฟเดนมาที่ไรเดอร์ไปให้โอ้โหนูเนสทำชิ่งกันลูกนี้ก็ ดูจังหวะ ล้ำหน้าไปครับโอ้โหแมนซิตี้ แมนซิตี้เปลี่ยนตัวครับเอากอนซาเลสออกแล้วก็เอาจอห์นสโตนเข้ามาแทน มาดูกันว่าเขาจะเปลี่ยนเกมได้ไหมครับสโตน มาร์ติเนสเล่นสั้นกับแม็กไว แม็กไวก็หายเจ็บแล้วครับ น่าจะมีชื่อได้ลงสนามครับนัดนี้ เปิดยาวขึ้นมาให้บูโน่บอลลงครับสวยครับ อูกาเต้ส่งพลาดอีกแล้วครับอูกาเต้ โฟเดน เข้ากลางไปเบโดมาที่โฟเดนให้เบโด ไปที่ฮาแลนด์ ฝากบอลไปที่สโตน โตนลากตัดเข้าไป ส่งขึ้นหลังกวาดิโอ ฮาแลนด์มาที่เบโดซินวาให้โฟเดนโฟเดนได้บอลลากขึ้นไปเลยครับโฟเดน ลากขึ้นไป ยังไปต่อได้วนกลับมาส่งคืนก็ติดครับบอลยาวทิ้งไปเลยแมนยู เอมูโม่มงได้ครับ ให้บูโม่ มาที่เอมูโม่อีกครั้งครับ ล็อกไปล็อกมา เข้ามาให้บูโน่ครับ บูโน่ลากไปขึ้นหลังไปที่อูกาเต้มาที่กาเซมิโร่ ขึ้นหลังไปที่ดาโลครับ ไม่มีช่องเจาะจริงๆครับแมนยู ดาโลลากขึ้นไป ส่งมาที่บูโน่ บูโน่ลากขึ้นไป ขึ้นหลังให้อูกาเต้ มาที่บูโน่ บูโน่คือบอลอยู่ออกช่องนี้มาก็ติดนูเนสครับ โรดี้เอาบอลให้โดกูเปิดยาวขึ้นมาลูกนี้ก็ มาติเนสบอลลงให้แม็กควายได้ครับ มาที่อูกาเต้ ส่งทะแยงมาให้ชอ ชอล็อกพลิกไปพลิกมาคืนหลังไปมาติเนส คืนมาให้มาติเนสอีกครั้งครับอูกาเต้ ชอชิปมาลูกนี้สวยครับมาที่กุนย่าได้บอลก็เอาบอลลงขวางไว้โอ้โหนูเนสเข้ามาแย่งไปครับ ช้าไปครับ โฟเดนเล่นกับแบโน คืนโอ้โหยังล้มตัวสไลด์ไว้ได้ครับแบโน เกือบเสียบอลไป คุสนอฟ ส่งมากวาดิโอไปที่โรดี้โรดี้โอ้โหเล่นสั้นไป นูเนส ส่งให้โฟเดน โฟเดนลากคืนหลังไปก่อนครับ มาที่โฟเดนเข้ากลางไปนูเนส วนกลับมาให้โฟเดนอีกครั้งครับ ชิปมาก็ติดคาเซมิโร่ครับ บูโน่บอลออกให้เชตโก้ไปเอมูโมคืนมาให้กาซิมิโร่มาที่อูกาเต้ อูกาเต้มาให้ชอ มาถึงกุนย่ากุนย่าสับขาหลอกลูกนี้ ขึ้นไป มาที่กุนย่ากุนย่าได้บอลโดนลุมสอง ไปไม่ได้แต่ โอ้โหบอลยังมาเข้าทางนูเนส วาดิโอตบมาลูกนี้โอ้โหเกือบไปครับบูโน่วิ่งมาช้าไป โฟเดนให้แวนโนซินวาเลี้ยงก็ติดกุนย่าแล้วครับกาซิมิโร่ไปที่เอมูโม เอมูโมล็อกคืนบอลมากาซิมิโร่มาที่บูโน่ คืนหลังไปให้กาซิมิโร่ เอมูโม มาที่อูกาเต้อูกาเต้มาที่เชตโก้เชตโก้คืนไปให้กาซิมิโร่ มาที่อูกาเต้ คืนมาให้กาซิมิโร่ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งหลังครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฉือนเอาชนะแมนเชสเตอร์ไปซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเดี๋ยวมาดูวันแข่งจริงว่าจะเป็นยังไงครับ วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ใครที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับ เงินทองใช้กันไม่หวาดไม่ไหวสำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับ ขอลาไปก่อนแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ มันจริงๆนันนี้